ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง การตรัสรู้คือการทับรอยแห่งพระพุทธเจ้าในอดีต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับตถาคต หน้า 185 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 16 หน้าที่ 128 ข้อที่ 253 ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเที่ยวไปในป่าทึบ เกิดพบรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว บุรุษนั้น จึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานีโบราณ อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อน เคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวน สมบูรณ์ด้วยป่าไม้ สมบูรณ์ด้วยสาโบกขรณี มีซากกำแพงล้อม มีภูมิภาคน่ารื่นรม ภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้น บุรุษนั้น เข้าไปกราบทูล แจ้งข่าวนี้แก่พระราชา หรือแก่มหามาตย์ของพระราชาว่า ขอท้าวพระกรุณาจงทรงทราบเถิด ข้าพระเจ้า เมื่อเที่ยวไป ในป่าทึบ ได้เห็นรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว ข้าพเจ้าได้เดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ ได้พบซากนคร ซึ่งเป็นราชธานีโบราณ อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อน เคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวน สมบูรณ์ด้วยป่าไม้ สมบูรณ์ด้วยสาโบกขรณี มีซากกำแพงล้อม มีภูมิภาคน่ารื่นรม ขอพระองค์จงปรับปรุงสถานที่นั้น ให้เป็นนครเถิด พระเจ้าข้าดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ลำดับนั้นพระราชาหรือมหามาตย์ของพระราชานั้น จึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นเป็นนคร สมัยต่อมานครนั้นได้กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรือง มีประชาชนมาก เกลื่อนกลนด้วยมนุษย์ ถึงแล้วซึ่งความเจริญไพบูลย์นี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น เราได้เห็นแล้วซึ่งรอยทางเก่า ที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายในกาลก่อน เคยทรงดำเนินแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ก็รอยทางเก่าที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธะทั้งหลายในกาลก่อน เคยทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเทียว ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ <coughs> ภิกขุทั้งหลาย นี้แล รอยทางเก่าที่เป็นหนทางเก่า อันสัมมาสัมพุทธะทั้งหลาย ในกาลก่อน เคยทรงดำเนินแล้ว เรานั้นได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามทาง นั้นอยู่เราได้รู้ยิ่งเฉพาะ ซึ่งชรามรณะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ